คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองพาเพลิน V5 นะจะเพลินไม่เพลิน เดี๋ยวก็รู้กันนะ เออ เมื่อเช้านะเกือบตายนะ แต่กลับมาได้นะ เอาเป็นว่าประคับประคองทุนมาได้นะ มา เหมือนเดิมนะ ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะ รอบที่ สิบแปด ล้านนะ หน้าที่เล่นเป็นของลุงพวกเราดูอย่างเดียวแล้วกันนะ มา Lucky Time รอบนี้นะ บ่ายสองแจ้งเข้ามาในดวงบังนูรูนะ ให้ดูเวลา real time ในตอนนี้บ่ายสองกับยี่สิบแปดนาทีนะ เวลาที่ลุงเล่นอยู่ มี Lucky Time แจ้งเข้ามา Sugar Rush อยู่ในนี้ด้วยนะ ช่วงเวลาที่เพิ่มอัตราจ่ายอัตราชนะ แต่ก็ไม่ได้การันตีหรอกว่ามันจะแตก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ลุงขอลองจัดดูหน่อยกับบ่ายวันนี้นะ มาไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า เสียงมาไอ้หนู หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ แน่นอนนิสัยเดิมของลุงคือ ไม่ซื้อง่ายๆก่อนแต่สุดท้ายกูก็ต้องซื้อนั่นแหละ พอซื้อแบบปกตินะ ไม่ซื้อแบบซุปเปอร์นะ เหนื่อย หมื่นสามนะ ตีกลมๆเป็นหมื่นสามนะ มาเล่นค่ายนี้ถ้าอยากชนะอยากรวยไวอ่ะซื้อดีกว่า แต่นิสัยอ่ะปั่นก่อน ใจอ่ะอยู่กับซื้อ แต่นิสัยอ่ะชอบปั่นก่อน ใครชอบแบบไหนแนวทางไหนลองมาดูกันดีกว่า ปรับ ก่อนหน้านี้ลุงไปได้มา สามพัน กว่าบาทจากเกมใหม่ของของค่าย พี จี นะ ลุงลงไว้ในช่องอีกช่องหนึ่งของลุงอ่ะ ลองดูลองดูว่าช่องนี้จะมาไหม สองช่องนะของลุงเดี๋ยวลุงปักไว้ให้แล้วกันตรงคอมเมนต์แรกว่าแต่ละช่องของลุงเข้ายังไงชื่อช่องอะไรนะลองดูแล้วกัน อันนี้เพิ่งมาเมื่อวานเองเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานในช่องนี้ วันหนึ่งเล่นประมาณสี่เกมต่อวันอ่ะ ขอทำช่องเพิ่มดีกว่าขี้เกียจไปกระจุกลงอยู่ช่องเดียว บางวันนะก็ไม่ได้ลงนะเห็นว่าคลิปมันเยอะขี้เกียจลงต่างแยกแม่งไปเลย จะได้เล่นกันเต็มๆปาบส่วนกิจกรรมจะลงช่องไหนกดติดตามกดลุ้นกด สอดใส่ใจกันเอง ไม่บอกแล้วกัน ยิ่งช่องนี้ยิ่งได้เปรียบบอกเลยถ้าใครกดติดตามนะคนติดตามยังแทบจะไม่มีเลยมั้งเมื่อวานนะเดี๋ยวอีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวค่อยมาแจกกันแล้วกัน ปั๊บสี่สิบซื้อเท่าไหร่วะอุ้ยสี่พันใส่ใจเกินเยอะเกิน ขอซื้อครั้งละหนึ่งพันแล้วกัน ไป แม่ทุนระดับนี้หนึ่งพันมันจิ๊บจิ๊บ สิบหมุนฟรีไป เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเหลือๆอาจจะซื้อแบบ Super ให้สักครั้งหนึ่ง ตอนนี้ลุ้นก่อนกระดานเปิดยังไงก่อน แม่งสอง scatter ตกมายั่วหลายรอบนะไป เอียงทางขวาไปแล้วนู่นู่เอียงทางขวาไปแล้ว เอียงทางขวาไปแล้วเอียงทางขวาไปแล้วขอสีแดงตัวหนึ่งมาแล้ว แม่เป็นสีม่วงนะสีแดงไม่มานะอีกหกหมุน แม่พอไปขวาแล้วกลับมาซ้าย กูก็ต้องลุ้นในกระดานเปิดกับตัวคูณอ่ะแม่ไม่ติดเลยสี่หมุน ช่วงแรกก็ ขายของกันก่อนโอ้โหดอกนี้คูณหกไม้คูณสองหกร้อย เต็มเม็ดเต็มหน่วยโอ้โหหนักขวามาหนักขวาไม่เกี่ยง ฝั่งขวารับได้ฝั่งขวารับได้มาเยอะดี ฝั่งขวารับได้นี้เซนเซชั่นล่อไปหกร้อยกว่าเจ็ดร้อยอ่ะตะกี้ หกร้อยเจ็ดสิบสองรับได้แบบนี้อ่ะ ปรับหนักขวาไปลูกหนึ่งหมุน อ่ะตอนนี้ขอ scatter มาเพิ่มดีกว่า ไม่อยากหนักขวาแล้วขอ scatter ขออีกรอบนึงแม่นะ เจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าแปดอยู่ในเกณฑ์สวยนะ อยู่ในเกณฑ์สวยบอกเลยอยู่ในเกณฑ์สวยถ้าจ่ายแบบนี้ บ่งบอกอะไรได้บ่งบอกว่ากูซื้อซ้ำที่เดิมดิ เออบ่งบอกว่าซ้ำได้ซ้ำได้แบบนี้ มาลุ้นกันต่อ เออถ้าซื้อครั้งละพันมันต้องมีสักอันเหรอวะที่แตกดูเดือดมานะ ไม่มีหนัก ปาบสีเหลืองโอ้โหมาทุกมุมเว้ย มาทุกมุมมาทุกมุมแต่เห็นหนักๆอยู่ทางซ้ายอ่ะ อยู่ทางซ้ายนะหนักๆอยู่ทางซ้าย หนักๆอยู่ทางซ้ายอุ้ยซ้ายขวามาหมดจ้ะ ซ้ายขวาแม่ไม่ติด มาจากซ้ายมาอยู่ซ้ายหนักๆมาลูก ไหลมาแล้วโอ้โหสีแดงเข้าตรงกลางด้วย ปับแม่นะเกือบติดไปสีม่วงกู ยังสี่หมุนสุดท้าย อยากจะได้หมุนเพิ่มอ่ะเกมนี้ถ้าหมุนเพิ่มมานี่ยิ้มหวานได้หน่อยหนึ่งนะ โอกาสที่มันจะคำนวณมีเยอะไง หัวใจแม่หัวใจไม่ลงมาต่อวะ หนึ่งหมุน อือหือคูณมาทำมาดี อ่ามาหนักซ้ายหนักขวาหนักเท่ากันเลย อือหือเก้าสิบห้าบาทหนักแบบปวดหัวใจเลยดอกนี้ หนักแบบปวดหัวใจ ขออยู่ bet ยี่สิบอ่ะไปอยู่ข้างนอกกันสักแป๊บหนึ่ง bet ยี่สิบไปอยู่ข้างนอกกันแป๊บหนึ่งก่อน อ่ะแวบไปอยู่ข้างนอกมั่งคราวนี้ สลับกันนะซื้อปั่นซื้อปั่นแบบนี้ดีกว่า ถ้าซื้อยับยับอย่างเดียวอาจจะไม่สวยลุ้น scatter ตอนนี้ แหมยังลุ้นอยู่ยังลุ้นอยู่ยังตกอยู่ตัวหนึ่งมา ไม่ติดเว้ย เห็นหน้าตา scatter มาบ่อยนะรอบนี้อ่ะ ป๊าบเขียวๆมาตรงกลาง ซื้อไม่ลงจริงๆนะซุปเปอร์ รู้แหละว่ามันเพิ่มอัตราการคำนวณขึ้นมาเลยนะแต่ เยี่ยมันต้องแลกกับความเสี่ยงเยอะชิบหาย อุ้ยกว่าจะคำนวณ ขยันออกนะเดี๋ยวมา หนึ่งพัน เดี๋ยวมา เอ็กมัด บางทีก็ดูไม่ทันนะค่ายนี้ มาลักษณะตัวเกมเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนแค่สีสันนะหลายเกมเลยโอ้โหดอกนี้สวย ตัวแพงทั้งนั้น ตัวแพงทั้งนั้นนะเมื่อกี้ลงมาหัวใจมาไม่ไม่มาผิดรู บางทีดูสีสันคิดว่ามันมาพร้อมกันนะคิดว่าติดนะเฮียดูดิ สีมันใกล้กันลักษณะมันคล้ายๆกันบางทีเข้าใจว่าติดสีม่วงติดมาอยู่นั่น กลมๆมาไหมกลมๆติดมาอยู่เห็นนะ เห็นนะ แม่งฝึกสายตาดีนะเกมนี้หมีเหลืองมา ติดมาอยู่นั่นไงล่ะตอนนี้ไม่มีลุ้นเลยว่ะตอนนี้ ลุ้นยากนั่นไงล่ะ ดูออกนะไม่ใช่ไม่ดูดูไม่ออกนะต้องตาไวมือไวไว้เกมนี้ เหมือนคนไม่ดียังไงไม่รู้ตาไวมือไว บาปเรียบร้อยอีกนะจาก หมื่นสามตอนนี้หมื่นหนึ่งพันหายไปประมาณสองพัน มึงดูดิซื้อเบ็ดยี่สิบนี่ต้องเสียตั้งหมื่นหนึ่ง โหดเกิน สองพันพอไปรับได้ เหี้ยมันโหดเกินซื้อซุปเปอร์ฟรี ซื้อไม่ลงเลยกู ปั่นปกติดีกว่าใครอยากซื้อซุปเปอร์ซื้อไป เดี๋ยวอาจจะซื้อถูกๆให้แล้วกันแต่เวลาซื้อถูกๆจ่ายไม่มันอีก เลยไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่นะเหมือนเอาเงินไปทิ้งเลย ว้าบไม่ติดคำนวณแรกไม่มากระดานยังไม่เปิดโอ้โหดอกนี้เปิดเยอะชิบหายเลย แม่งเสียดายกระดานไม่มาหัวใจลงมาไม่ไม่ติด โอ้โหมาตอนไม่มีตัวคูณทีเสียดายเสียดาย เจ็ดหมุนลูกบาปไม่เห็น สีแดงข้างล่างติดอยู่เห็นอยู่ ไม่ติดโอ้โหขาดช่องนิดเดียว ไม่ติดแม่งไม่มีตัวไหนเด่นมาเลยว่ะเอ้ยสีม่วงติดอยู่ บาปหัวใจ ไม่ติดอีกหูหัวใจกระจัดกระจาย นี่นะมันหลายใจเกินกลมๆติดไหมนั่นกลมๆไม่ลงมานะสองหมุน เอ้ยอยากได้คำนวณชุดใหญ่ว่ะ อยากโอ้โหไม่รอดว่ะ แม่งเอ้ยสองพันเล่นกันเต็มเต็มอีกแล้วเหี้ยโมโหขอซ้ำ ขอซ้ำสองพันอีกรอบหนึ่งโมโห ปั๊บอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ต้องลองไว้ต้องลองไว้ แป๊บเดียวหายไปประมาณหกพันละ กระดานเปิดมาสวยๆดิวะ ปึ๊บ ไม่เปิดโอ้เปิดบนเปิดบนแม่งกูดูไม่ทัน เปิดข้างบนขวา บนขวาเออขวายังลงมาอยู่ ปั๊บหัวใจมาเพิ่มแม่ยัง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 ได้ลุ้นหัวใจมาเพิ่มอยู่ มายังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้นอยู่หมีสีม่วงมาไหมตัวหนึ่งหมีสีม่วงมาอยู่ยังได้ลุ้นอยู่หนักขวามาเชียว สีแดงไปต่อหนักขวาอยู่นั่นนั่นหนักขวาอยู่นั่นนั่น แม่นะอุ้ยไปต่อเว้ย อึ๊บ ดูไม่ทันไม่มีเว้ย ไม่ติดหกหมุนหนักขวามาลูกสีม่วงมาลูกอมติดไหมนั่นลูกอมมีสี่ ไม่ถึงโอ้โหอยากได้ลูกอม ไม่ติดอีกโอ้โหสี่หมุนหนักขวามาลูกกูดูแต่ฝั่งขวาตอนนี้ ขวามาลูกไม่ติดโอ้โหติดหัวใจมาตัวนี้จ่ายแพงสองร้อยสี่สิบ แหมสีเขียวไม่ติด ขวาโอ้โหมาข้างล่างว่ะ หนีสักตัวไหมไม่โอ้ยสีแดงติดอยู่ ลุ้นสีม่วงขวามือไม่ทันเว้ย หนึ่งหมุน มาหืมจ่ายสเปะสปะอีกแล้วโดนอีกแล้วกู ปึ๊บมาไม่ชุดนี้โอ้โห ได้กลับมาเฉยพันหกเอาไว้แหมนะเป็นเซนเซชัน แม่งอย่างน้อยๆได้กลับมาไว้พันหก อ่ะอุ่นใจกลับมาหน่อยเก้าพันแปดไม่ถึงกับแดกกูเยอะ สองพันโผล่กำไรมาหน่อยหนึ่ง แม่งหลังจากจ่ายเยอะมันไม่ค่อยจ่ายนะแต่ขอสวนกระแสขึ้นเบ็ดสามสิบซื้อสามพันไป ขอสวนขอสวน ปกติหลังจากจ่ายเยอะมักจะไม่จ่ายนะรอบนี้ลุงขอสวน บับ ประเดิมช่องนี้ยังไม่มีกำไรนะเมื่อวาน แพ้วันนี้เสมออยู่มาดูเกมนี้กัน จะชนะจะแพ้ หวังว่าคงไม่ใช่ช่องอาถรรพ์นะ แหมไปขวาหนักขวาไป อ่ะหนักขวาไป หนักขวาไปลูก สีเหลืองมาอยู่หมีสีแดงลงมาครบไหมเอ้ยยังติดอยู่ โอ้ยดอกดอกนี้ยากดอกนี้ยาก หนักขวาไปหนักขวาไปไม่ติดเลยโอ้โหขวาไปลูก มาก่อนสวยๆสองร้อยสิบบาท สวยๆข้างบนมาก่อน แหมจะหลวดมึงสองอันยั่วเหลือเกินนะ ยังไม่ติดโอ้สามหมุนสุดท้ายแม่ง มาสีม่วงโอ้โหหนักชุดนี้สวยไหลต่อหัวใจดาวมาเขียวดาวเขียวติดหัวใจมาไหมไม่ถึงเว้ย แม่งเอ้ยสวนกระแสสามพันสามพันสวนกระแสขอสักพันห้าขั้นต่ำเว้ย สองหมุนสุดท้ายหนักไหม อือหือไม่ติดหนึ่งหมุน ไปไหนก่อน โอ้โหสามอันมาดอกสุดท้ายสิบหมุนเอาเว้ย รอบนี้อาจจะรอดหนักขวาไปลูกหนักขวาไปเออติดมาหมีสีม่วงลงมาไหม สีม่วงแน่สีม่วงไม่ลงมาโอ้โหได้ scatter มาแบบนี้ ไปต่อขวามือขวามือ อือหนึ่งอันไม่พอหรอก หัวใจมาเออหมีสีแดงลงมาก่อน แดงลงมาอยู่หูยสวยเขียวลงมาลูก อือหือสองดาวไม่พอหนักขวาไปลูกไม่ติด แหมกระจัดกระจายดีเหลือเกินนะมึงโอ้โห มาเออดอกนี้สวย เอาอีกแม่ไม่ไหลนะเป็นตัวถูกซะงั้นนะเก้าร้อยเก้าสิบ เอาไว้ซื้อ สามพัน ยังไม่ขาดทุน ซื้อ สามพัน ยังไม่ขาดทุนสีม่วงติดนะนั่นสีม่วงสีม่วงติดอยู่ผ่านเข้าไป สองพัน กว่า แม่งแล้วขวามือมีเก้าสิบมีร้อยกว่าใช่ไหมเห็นแวบๆมีร้อยกว่าอยู่นั่นร้อยยี่สิบแปดปึ๊บ โอ้โหไม่ติดเยี่ยมมาหนักฝั่งนี้สีแดงเข้านั่น สีแดงติดมาอยู่ลุ้นสีเขียวนี่ติดไหม สีเขียวติดมาอีกเอาดิหัวใจติดไหมหัวใจไม่ไม่ถึงโอ้โหมีสี่อัน นี่นี่นี่ฝั่งนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โห หกพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กลับมาเท่าทุนเลยเอาไงล่ะ สามพันจ่ายอยู่แต่กว่าจะจ่ายก็ลำบากนะ ซื้อสองพันเหอะแม่งจ่ายลำบากจ่ายลำบากเกิน ปั่นไม่ได้แล้วต้องซื้อยับแล้วตอนนี้ ขอชนะเออหมื่นห้ากูหนีเอา ถ้าได้หมื่นห้าหนี ช่องนี้ขอมีกำไรโผล่มามั่งเออเหี้ยได้แต่ขาดทุน ปาบแม่หมุนหนึ่งยังไม่ติด อือหือสอง scatter รัวๆตามสูตรเลยมึงหลังจากจ่ายเยอะเมื่อกี้มึงเอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะคำนวณมาสีแดงลงมาสีแดงลงมาเต็มเต็มกลมๆลงมา แม่ไม่มีคำนวณ ตีหมุน แม่หมุน จะมีหมุนแถมไหมจะมีหมุนแถมอีกไหม ไม่ติดสามหมุนสุดท้าย โอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบไปเกือบไป เกือบไป ไม่ติดนะ แหมโอ้ยของแพงก็จริงแต่ไม่สวยสีเขียวไปนั่น สีเขียวไปต่อสีแดงลงมา สีแดงติดอยู่สีเขียวไม่ถึงหัวใจไม่ถึงแหมกระจัดกระจายซะงั้น โอ้โหลงมาหน่อยเว้ยสีแดงติดไหมไม่ถึงเหมือนกันสุดท้าย อือหือตามสูตรตามสูตร เยอะแดกเยอะ แดกเยอะก็จ่ายมาน้อยนะรอบต่อไปจ่ายน้อยตามสูตรสมคำล่ำลือ กลับมาตามอยู่ หนึ่งพัน ตามอยู่ หนึ่งพัน กลับไปตายอีกทีนึงกับ สามพัน ขอลองอีกทีหนึ่ง สามพัน เมื่อกี้จ่ายดี รอบนี้ซ้ำอีกทีหนึ่ง ซ้ำที่ สามพัน นี่แหละ ดูว่าจะจ่ายเหมือนเดิมไหม แม่ง หมื่นห้าพัน นี่ขอแค่ สองพัน เองออกให้ไม่ได้ ปั๊บหมุนหนึ่งคำนวณไม่มา อือหือหนักขวามา หนักขวามา ขวามือมาหนักหนักมาลูกหมีสีไม่ติดสักตัวหนึ่ง มาสวยสวยหมีสีแดงลงมาต่อนั่น สีแดงสีแดงลงมาต่อลุ้นสีเขียวติดไหม หัวใจสีเขียวมาอยู่คราวนี้ไม่น่าจะมีละ ไม่มา ปึ๊บ อือหือไม่ติดสี่หมุน ไม่มีฝั่งหนักสักฝั่งเลยเว้ย โอ้โหไม่หนักงานหยาบ ถ้าไม่หนักนี่งานหยาบบอกเลยถ้าแบบนี้งานหยาบแล้ว หนึ่งหมุน แม่งต้องลุ้นต้องลุ้นมีหมุนฟรีมาอีกอ่ะต้องลุ้นหมุนฟรีอ่ะโอ้โหดอกนี้สวยลุ้นหมุนฟรีลุ้นหมุนฟรีติดไหมหมุนฟรีสุดท้าย ปึ๊บ อือหือ โอ้ยหมุนฟรีไม่มีนะหมุนข้างนอกก่อน พักแป๊บหนึ่งหายใจหายคอแป๊บหนึ่ง โอ้โห หมุนฟรีไม่มาก็ลำบากเลยจะชนะจะแพ้อยู่กับหมุนฟรีเลยเกมนี้ จะชนะจะแพ้อยู่กับหมุนฟรีเว้ย เหี้ยจังหวะต้องลงจริงๆนะถึงจะเข้าได้ กำลังคิดอยู่แม่งจะปั่นยังไงดีวะ ซื้อสามพันแม่งไม่กล้าแล้วว่ะ ใจหนึ่งแม่งเบ็ดยี่สิบการันตีทุกช่องหมื่นก็น่าเล่นนะ ก็ยังจ่ายสเปะสปะอยู่นะที่นั่งดูอยู่ตอนนี้ อ่าหมุนห้าหมุนเดี๋ยวเราจะไปกันยังไงดี เอาเป็นว่าถ้าถึงหมื่นเดี๋ยวลุงซื้อแบบ Super ให้ ถ้าไม่ถึงหมื่นก็ซื้อแบบธรรมดา ลองดูถึงหมื่นไหม โอ้โหมีลุ้นไหมวะนั่น ยากจังเลย โอเคซื้อที่ซื้อที่เดิม สามพัน บาท โอ้โห ยี่สิบเอาเว้ย รอบนี้แม่งต้องแจ้งเกิดนะมึงไม่เคยเจอ scatter เยอะขนาดนี้เลยเปิดหัวมาไม่มีคำนวณ สอง scatter แล้วไม่มีคำนวณอีกโอ้โหน่าจะว่าวเยอะ ตรงนี้แม่งว่าวเยอะชัวร์เลยสีม่วงมาไหมนั่น ตรงนี้ว่าวน่าจะเยอะว่าวน่าจะเยอะมาก แม่ปาไปแล้วหายไป ช่องยังเปิดไม่เอียงเลยนะไม่เอียงสักฝั่งทีตอนนี้ดูดิ โอ้โห แม่งเอ้ยปาไปเหลือกี่หมุนนะเพิ่งจะมีคำนงคำนวณกัน อือหือมามีสีแดงลงไหมนั่น ไม่ถึงอีกสิบหมุนเอาไว้ต้องมีคำนวณแล้วสีแดงมาตรงกลางสีม่วงมา สีแดงข้างบนติดไหม แม่แดงตัวหนึ่งไม่ลงมาด้วย ม่วงมาซ้ายเออเอาดิหนึ่ง scatter ไม่ติดเว้ยแปดหมุนคูณกระจายแล้วตอนนี้คูณกระจายแล้วขอหนักๆก่อน เขียวมาอยู่ขวามือ คูณสี่เองเออสีแดงไปต่อ ปรับ ไม่ติด เต็มเต็มหน่อยเว้ยสีแดงมาอยู่อุ๊ยลูกอมติดไหมข้างบนนั่นลูกอมมาลูกอมมาสวยสีเหลืองมาสวยสีม่วงลงมา สีเขียวมาต่อสีม่วงลงมาลูกอมก็ได้ อึ๊บสีม่วงติดมาอยู่เอาดิลุ้นมีเหลืองมีแดงติดข้างบนแหมเอาไว้ซุปเปอร์ โผล่มาหน่อยนึงโผล่มาหน่อยนึงแอบลุ้นไว้แอบลุ้น หมื่นสามเอ้ยพันสามหมื่นเฉยอีกห้าหมุนอึ๊บม่วงมาโอ้โหดอกนี้สวยกระดานล้างเกลี้ยงเลยลูก พับแน่ไม่ติดแม่งล้างกระดานเกลี้ยงก็จริงแต่เป็นตัวเบานะห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ปั๊บอีกรอบนึง โอ้โหไม่ติด ไม่ติดโอ้โหสองหมุนสุดท้าย อือหือมึงสเปะสปะชิบหายเลย โอ้โหมาดูหมุนสุดท้าย แม่งสเปะสปะโอ้โห แม่งได้ยี่สิบหมุนฟรีแล้วดูลงมาดิ เฮ้ยยะเหนื่อยใจเว้ย ซุปเปอร์มันประมาณโอ้โห ซื้อไม่ลงจริงซุปเปอร์เนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ยี่สิบหมุนกูยังไม่ชนะเลยมาเปิดกระดานให้ไวนะลูก นี่เปิดมาดอกแรกหนักซ้ายมาเชียว หนักซ้ายมาลูก หนักซ้ายมาลูกสวยขวามือนิดนึง ไม่ติด มาหนักขวาโอ้สีเขียวไปต่อนั่นเขียวอู้หูตรงกลางตอนนี้ใช้คำว่าเต็มกระดานได้หัวใจมาตรงกลางเลยใช้คำว่าเต็มกระดานได้ลูก เขียวมาใช้คำว่าตรงกลางได้ กับ ไม่มาแบบตะกี้วะตอนหมุนเยอะๆแม่งตอนนี้มาเว้ยหกสามเจ็ดตรงกลางมาลูก ตรงกลางเขียวติดอยู่สีม่วงลงมาต่อเลยลูก สีม่วงม่วงไปต่อลุ้นแดงกับเขียว แดงเขียวแดงมาอยู่ลุ้นสีเขียวลูกเขียวลงมา แหมเอ้ยไม่สามัคคีกันนะ หนักตรงกลางหนักตรงกลางลุ้นตรงกลางเลยลูกลุ้นตรงกลาง สามสิบสองอยู่นี่ ลุ้นมาอุ้ยหัวใจลูกอมติดไหมนั่นหัวใจติดลุ้นลูกอมเว้ย <coughs> ลูกอมมาไม่ติดลุ้นตรงกลางลูกสามสองอยู่นี่ โอ้โหติดสามสองซะด้วยเอาดีหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ หกสิบสี่อยู่นี่หกสิบสี่อยู่นี่ลุ้นหกสิบสี่กันต่อ หกสิบสี่อยู่นี่ ไม่ติดอุ้ยอุ้ยอุ้ยลงไหมแม่งไม่มีตัวเข้าใกล้เลย ไม่ติดอุ้ยยังขยับอยู่ ยังขยับอยู่แม่ไม่ถึงหกสี่อยู่นี่ อือหือเกือบหนึ่งหมุน อือหือสเปซสปายแล้ว ม่วงมาติดหกสิบสี่แม่งติดตัวเบาอีกแล้ว โอ้โหติดก็จริงแต่เป็นตัวเบานะแปดร้อยสิบบาท สี่พันเก้าเอากลับมาอีกหน่อยนึงอีก เอาขอซื้อแบบ super bet ยี่สิบเอา วัดขอวัดเลย แม่งถ้าเสียดายถ้าผิดหวังก็เพราะว่าซูเปอร์เนี่ยวะ หนึ่งหมื่นบาทนะลุงจะซื้อแบบซูเปอร์หนึ่งครั้งแล้วก็น่าจะเล่นได้ครั้งเดียวนะดูว่ามันจะ เครียดเว้ยไป โอ้โห ทำไมไม่มาห้าวะเอาไว้เปิดกระดานให้ไวลูก คูณมาทุกตัวขอให้มีตัวคูณขยับให้ไวลูกกระดานนะเปิดแล้ว กระดานเปิดแล้วลุ้นจ่ายอย่างเดียว ปั๊บมาปั๊บมา ปึ๊บคำนวณแรกไม่ติด เออม่วงมากระดานเปิดข้างล่าง มาต่อสวยสีม่วงข้างบนติดไหมหัวใจติดไหมหัวใจโอ้โหดอกนี้สวยสีม่วงข้างบนสีม่วงข้างบนสวยลูกลงมาต่อหนักขวาไปเลย หนักขวาไปเลยเออหนักขวาไปเลยลูกอมกลมๆมา ไม่ติด Super มาก่อน กูซื้อหมื่นหนึ่งหนึ่งพันมาแล้วหนึ่งพันมาแล้วหนักขวาไปเลยลูก หนักขวาไหมไม่มีคำนวณหกหมุน เออเอาดิดอกนี้สวยขยับมาต่อ แม่เอ้ยดูไม่ทันยังไม่ใช่เซนเซนะขยับมาต่อแปดร้อยสี่สิบ โอ้โหดอกนี้จังๆมาลูก มาต่อแม่โอ้โหเต็มกระดานมันน่าจะไปต่อไหมวะโอ้ยแอบเสียดายนะเต็มกระดานแต่ตัวถูกว่ะตีหมุน ดูไม่ทันมันสว่างไปหมดตอนนี้ มาแล้วกลมๆมาเขียวมาข้างบน โอ้โหมาไม่พอที่มันได้ทีละนิดว่ะ เอาเข้าจริงถ้ามีทุนนี่เล่นมันนะแบบ Super เออขวามา เขียวมาเขียวมาสวยอุ้ยขอได้เหลืองมาลูกเหลืองมาเหลืองมาอือหืออุ้ยติดมาด้านนี้ โอ้ไม่มีตัวใกล้เลย ชิบหายไม่เห็นตัวใกล้เลยหนึ่งพันหนึ่งร้อย สี่พันกว่าแล้วเหลืออีกหนึ่งหมุนปึ๊บ โอ้โหไม่มีสุดท้ายคำนวณมานะโอ้โหมาฝั่งนี้โอ้โหเต็มเต็ม แดงมา อือหือลงมาอยู่ หัวจงหัวใจ เอ้ยเซนเซชั่น สามพันสี่ร้อย เยี่ยมหวุดหวิด กลับมา เจ็ดพันเก้าร้อย เยี่ยอย่างเครียด โอ้โหมาไม้สุดท้าย เจ็บคอเจ็บคอ เจ็บคอเจ็บคอ ซื้อสี่สิบ สี่พันไป เจ็บคอเจ็บคอ แวะมั่งแวะมั่งพักก่อนพักก่อนแป๊บหนึ่ง พักก่อนเดี๋ยวถ้าถึงหมื่นไปกันอีก ถึงหมื่นไปกันอีกนะถึงหมื่นเดี๋ยวเราไปกันอีก ติดใจ Super เขาแล้วอ่ะแต่ปัญหาคือจะพาไปได้ไหม ปึ๊บแหมนะ เออขยับก่อนแม่งไม่มีเข้าใกล้เลยฝั่งนั้น ไม่มีนะหกหมุน อือหือสี่พัน อย่านะอย่าทำให้ความหวังต้องผิดหวังนะ เออขยับมา เหลืองมาลูกเหลืองมาลูกหนักขวาไปม่วงติดมาแล้วไหมนั่น สีม่วงติดมาอยู่เอาไว้ลุ้นสีแดงตัวหนึ่งเข้าหมดแหละ แม่สีแดงไม่ลงมาสักตัวหนึ่งชิบหาย เอ้ยห้าร้อยกว่ายังไม่พอยังต้องหาอีกเว้ยสองหมุน แม่กูจะมาหาหนึ่งหมื่นไม่ใช่เอาตังมาทิ้ง จะหาหนึ่งหมื่นไม่ใช่เอาตังมาทิ้งลูก อือหือหนักเลย เหี้ยเอ้ยจะหาหนึ่งหมื่นเอาตังมาทิ้งเฉยเลยอ่ะ เหนื่อยใจจังเว้ย อะ โอ้โหบทจะแตกมึงก็ง่ายบทจะแดกก็ง่ายกว่าอีก <laughs> กำไรมาสามพันแม่งคืนกลับหมดไหมวะเนี่ย ฟางข้างล่างมา เขียวเขียวติดม่วงติดนะนั่นม่วงติดมาแล้ว เออหนักทางซ้ายมาเลยอุ้ยอุ้ยไอ้ดอกนี้อะไรก็ได้ แม่ไม่เข้าดูมันดิ ไม่ติดเจ็ดหมุนลูกหนักซ้ายมา ฝั่งซ้ายมารัวๆหน่อยเว้ย ไม่ติดหนักฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะ ฝั่งนู้นไม่สนสนฝั่งนี้ มาสีม่วงติดมาอยู่ ไม่ได้เว้ยขอฝั่งนี้ขอฝั่งนี้ แม่งเอ้ยไม่รอดเหรอวะ โอ้โหหนักขวา อือหือตอนนี้อะไรก็ได้วะ ไม่มีเว้ยโอ้โหจบอีกแล้วอ่ะ โอ้โหเอาตังค์หนึ่งหมื่นสามพันมาทิ้งเฉยเลยว่ะ เฮ้ยเซ็งจังเลยแบบนี้โอ้โหอุตส่าห์แบบยื้อไปยื้อมาคิดว่าจะมีอะไรดีๆบ้างสรุปสุดท้าย ไม่ลงล็อกลงจังหวะเลย lucky time ก็เวลาเกือบจะหมดพอดีกูปั่นไปเกือบครึ่งชั่วโมงอีกแล้ววะเนี่ยเพลินนะเกมค่ายนี้แม่ง จะเพลินมากกว่านี้ถ้ามึงจ่ายกูมั่งนะ ไอ้นี่แดกยับเลย ปั๊บลงมา ปั๊บลงมา อึบอึบลงมาทีละนิดลงมาทีละนิดสิบสามหมุนสุดท้าย เอากับมันดิเออขยับมา เงินในบัญชีไม่พอ เกือบสามสิบนาทีกูอารมณ์ยังกับไบโพล่าขึ้นขึ้นลงลงเว้ย พักเลยวันนี้ สรุปไปไปมามาปั่นไปปั่นมาแม่งเสมอทุนนะกำไรหนึ่งเกมแพ้หนึ่งเกมสรุปจบแบบนี้เลยอ่ะให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe พอใจแล้วล่ะแค่นี้แหละโอเคไปละบ๊ายบาย